หยุดทานยาสเตียรอยด์กระทันหันจะมีอันตรายต่อร่างกายอย่างไร วันนี้นกต้องขอมาพูดเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไต ซึ่งเราจะต้องทานยาตัวที่เป็นตัวยาสเตียรอยด์อย่างเช่นตัวยาprednisoloneนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็บอกเลยว่าตัวของยาสเตียรอยด์เนี่ยมันมีฤทธิ์ต่อหลายระบบของร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นมันจึงส่งผลไปทั่วทั้งร่างกายนะคะ อาทิเช่นอย่างในเรื่องของ การทานยาสเตียรอยด์เนี่ยมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราต่ำลงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทานยาสเตียรอยด์ไปนานๆเนี่ยมันจึงทำให้เราเนี่ย ร่างกายมีภูมิคุ้มกันน้อยนะคะ คือมันลดลง รวมถึงถ้าป่วยแล้วมีการติดเชื้อเนี่ยมันก็ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เยื่อบุกระเพาะในอาหารเนี่ยค่ะ คือบางลงนะคะ รวมถึงมันจะไปยับยั้งการสร้างเยื่อบุอาหาร อันใหม่นะคะ แล้วอาจจะทำให้ หลังจากที่ทานยาไปเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้กระเพาะอาหารนะคะสามารถทะลุได้นะคะ ซึ่งเป็นการทะลุแล้วก็ มีเลือดออกในกระเพาะอาหารโดยที่เราไม่ได้ปวดท้องนะคะ เพราะว่าเราจะ เกิดอาการคือเราจะกระเพาะทะลุเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวคนที่ป่วยโรคไตก็มักจะคุณหมอมักจะให้ยามา1ตัวนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นตัวยาที่ทานตอนเช้าค่ะ ก็คือทานเป็นตัวยาที่เคลือบกระเพาะค่ะ แล้วก็มันจะทำให้กระดูกพรุนด้วยค่ะ กระดูกพรุนรวมถึงคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะ จะไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลตามปกติได้ค่ะ ส่วนคนที่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็จะไม่สามารถควบคุม ความดันโลหิตได้เป็นปกตินะคะ อันนี้ออกจากอันตรายนิดนึงนะคะว่าถ้าเราทานยาไปนานๆเนี่ย แล้วก็เราไปหยุดยากระทันหันหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ เราเกิดความดันโลหิตสูง จนกระทั่งเราโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เราอาจจะเสี่ยงต่อการที่มีเส้นเลือดในสมองแตก หรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีอาการแสดงออก เพราะว่าเรา ยังทานยาสเตียรอยด์อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ควรระมัดระวังนะคะ อีกอันนึงนะคะ ถ้าเราได้รับยาสเตียรอยด์สูงๆ เป็นระยะเวลานานๆเนี่ย มันจะมีอาการเฉพาะอยู่อาการหนึ่งนะคะ ก็คืออาการ Cushing syndrome ค่ะ ซึ่ง Cushing syndrome เนี่ยอาการที่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตที่ได้ ทานยาอย่างพวกprednisoloneหรือว่ายาสเตียรอยด์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงคนที่ได้รับยาสเตียรอยด์ในฐานะที่ป่วยเป็นโรคอื่นด้วยนะคะ ก็มักจะมีอาการ Cushing syndrome นะคะ ซึ่งอาการก็คือจะมีหน้าบวมค่ะ หน้าบวมคือหน้าวงกลมเป็นพระจันทร์นะคะ แล้วก็จะมีไขมันค่ะ บริเวณต้นคอนะคะ อันนี้นกก็เป็นนะคะ เดี๋ยวนกก็จะเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็จะมีโหนกค่ะ มันจะมีโหนกที่คอค่ะ อันนี้นกก็เป็นค่ะ รวมถึงจะมีอาการ เส้นเลือดค่ะคือผิวหนังมันจะบางค่ะอาจจะทำให้มองเห็นเส้นเลือดที่เป็นสีม่วงๆเงี้ยค่ะได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราทานยาสเตียรอยด์นานๆเนี่ย ผลเสียหรือว่าอันตรายที่มีต่อร่างกายก็จะมีหลายส่วนเลยนะคะ การที่เราเนี่ยหยุดยาprednisoloneโดยที่เราไม่ได้ ปรึกษาแพทย์นะคะ มันจะส่งผลเสียให้กับตัวเรา ค่อนข้างแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวนกเองอ่ะ ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เคยหยุดยาเองนะคะเพราะว่าคิดว่าทานยามาเหมือนกับว่าป่วยครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือเราทานมาเยอะแล้วไงแล้วครั้งที่สองเนี่ยก็มาอีกเป็นปีก็เลยรู้สึกว่าชะล่าใจเข้าใจว่าตัวเองอ่ะคงใกล้จะหายแล้วแล้วก็อยากจะรักษาโดยธรรมชาติบำบัด โดยใช้ตัวยาอื่นๆที่เป็นตัวยาสมุนไพรธรรมชาติเนี่ยนะคะผลปรากฏว่าเดี้ยงเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้นกต้องป่วยรอบ3นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจากประสบการณ์นะคะแต่ทีนี้เราก็จะมาฟังก่อนเลยค่ะว่าถ้าเรามีการหยุดยาโดยที่เราไม่ได้ปรึกษาแพทย์หรือว่าแพทย์ไม่ได้สั่งให้หยุดยาเรียกง่ายๆว่าหยุดยาเองนั่นเอง ผลเสียที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไรนะคะมันจะเกิดอาการถอนยาค่ะซึ่งอาการถอนยาเนี่ย หมายถึงว่าเวลาที่เราหยุดยาเองนะคะอาการถอนยาคือมันจะมีอาการเกิดขึ้นกับร่างกายของเราในเรียกว่าแทบจะ ทุกส่วนนะคะ เนื่องจากว่าต่อมหมวกไตของเราเนี่ยโดยปกติเรามันสามารถที่จะผลิตสเตียรอยด์ได้เองนะคะเป็นสเตียรอยด์ธรรมชาติแต่ว่าตอนที่เราป่วยเนี่ยเราได้รับสารสเตียรอยด์ใช่ไหมคะที่เป็นยาจากทางคุณหมอมาเนี่ยเพื่อทำการรักษาไตทีนี้พอเราทานยาตัวนี้เป็นนานๆเนี่ยตัวที่เป็นต่อมหมวกไตเนี่ยก็จะฝ่อค่ะพอฝ่อแล้วเนี่ยคือเขาก็จะหยุดผลิตค่ะหยุดผลิตสเตียรอยด์ธรรมชาตินะคะ ทีนี้พอเราหยุดยากระทันหันเนี่ยร่างกายมันยังปรับไม่ทันแล้วก็ต่อมหมวกไตอะค่ะมันต้องใช้เวลาฟักฟื้นนะคะกว่าที่มันจะกลับมาเป็นปกติหรือว่าใช้งานได้ดี มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย มันจะต้องอาศัยเวลาเป็นปีนะคะหลังจากช่วงที่เราหยุดยาจริงๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราหยุดยากระทันหันก็คือหยุดทานยาสเตียรอยด์หรือว่ายาprednisoloneหรือว่ายาสเตียรอยด์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยกระทันหันเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการถอนยานะคะซึ่งอาการเหล่านี้มันจะมีทั้งความดันโลหิตสูงเป็นลมหมดสตินะคะจนอาจจะไปถึงเสียชีวิตนะคะแต่ว่าในกรณี ที่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆเลยนะคะก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าน้ำหนักลดลงเย้รู้สึกดีใจใช่ไหมคะนกเองก็เคยรู้สึกอย่างนั้นค่ะผลสุดท้ายหลังจากที่น้ำหนักลดลงมาเป็นกิโล2กิโลแล้วคิดว่ารู้อย่างนี้เรา ไม่ทานยาซะตั้งแต่ทีแรกคือน่าจะหยุดยาไปได้หลายเดือนที่แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเป็นความคิดที่ผิดค่ะเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนกับว่าน้ำหนักลดลงใช่ไหมคะหลังจากนั้นค่ะอาการก็จะเริ่มกลับเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบวมแล้วก็ หน้ามืด แล้วก็หายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะรวมถึงผิวหนังต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มมีอาการแดงบางคนก็จะมีอาการแสบมีอาการแห้งมีอาการผิวลอกบางคนก็จะเป็นผื่นเป็นตุ่มอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของไข้ค่ะไข้ที่เราเคยคิดว่าอาการหนาวสั่นที่มันเคยเป็นแล้วมันก็หายไปแล้วเนี่ยหรือว่าทุเลาลงไปตั้งเยอะแล้วเนี่ยมันจะกลับมาเป็นค่ะจะมีอาการไข้มีอาการหนาวสั่นแล้วก็ข้างในก็จะร้อนนะคะมีอาการคลื่นไส้มีอาการอาเจียนนะคะแล้วก็จะมี อาการ ซึมค่ะด้านของอารมณ์เนี่ยคือจะเปลี่ยนไปค่อนข้างแน่นอนนะคะจะมีอาการซึมมีอาการเหวี่ยงอย่างเช่นอาจจะมีอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะคือมีอาการโมโหร้องไห้เศร้าซึมน้อยอกน้อยใจตัวเองอันนี้ก็ มันจะกลับมานะคะแล้วก็ถือว่าเป็นอันตรายเอามากๆเลยนะคะสำหรับคนที่สภาพจิตใจไม่เข้มแข็งพอนะคะแล้วก็จะมีอาการ ปวดบวมค่ะปวดตามกล้ามเนื้อคือ จากที่เราเคยเป็นก่อนหน้านี้แล้วมันก็ลดน้อยลงไปใช่ไหมคะมันจะกลับมาเป็นอีกครั้งค่ะคือจะปวดตามกล้ามเนื้อปวดตามขาแล้วก็ปวดในกระดูกค่ะ อาการนี่คือเรียกง่ายๆว่าโรคไตที่เราทำการรักษาเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นกลับมาให้คุณหมอเนี่ยต้องเริ่มต้นนับหนึ่งในการ รักษาใหม่นะคะมีอาการอ่อนเพลียด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาการต่างๆเนี่ยมันจะมากหรือน้อยน่ะมันอยู่ที่ว่าปริมาณยาตอนที่เราหยุดยาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่สมมุติว่าถ้าคุณอยู่ที่20มิลลิกรัมแล้วคุณไปหยุดยาเลยโดยที่ไม่ได้ปรึกษาหมอเนี่ยอาการก็จะเยอะนะคะถ้าคุณอยู่ที่30มิลลิกรัมหรือว่า40มิลลิกรัมเนี่ยเวลาที่คุณหยุดยาไปเลยอันนี้อาการก็จะออกเยอะค่ะของนกตอนที่นกหยุดเองน่ะคือตอนนั้น5มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ใกล้ๆจะลดลงมาเป็น 2.5 ค่ะเพราะว่ามันจะค่อยๆช่วงระยะเวลาที่ใกล้จะหยุดยาจริงแล้วค่ะแต่ว่าไปซ่าคือไปหยุดเองก่อนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีอาการอย่างที่นกเล่ามาเดะเลยนะคะแต่ว่ามันจะไม่ได้รุนแรงจนถึงขนาดว่าหมดสตินะคะแต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยร่างกายของนกก็จะเริ่มกลับมานับหนึ่งคือตัวก็จะเริ่มบวมกลับไปเหมือนเป็นเหมือนคนท้อง 8-9 เดือนนะคะแล้วก็น้ำหนักตัวบวมขึ้นแล้วทีนี้คือมันเป็นเยอะกว่าเดิมด้วยค่ะ เพราะว่าตอนที่เป็นครั้งใหม่เนี่ยทั้ง ท้องเสียแบบที่เรียกว่านั่ง เรียกว่าอะไรล่ะ คือทั้งวันนะคะแล้วก็อาเจียนคือทุกอย่างที่ไม่เคยเป็นในตอนครั้งที่1ครั้งที่2นะคะครั้งที่3นี่เป็นหนักมากเพราะว่ามัน yoyo effect คือแบบเยอะสุดๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นไม่แนะนำเลยนะคะว่า จะต้องหยุดยา มีการหยุดยาโดยที่ไม่ได้ปรึกษาคุณหมอสำหรับคนที่ได้รับยาในโดสสูงๆค่ะอย่างเช่น โดส70 80 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคนที่ได้รับโดส 50 มิลลิกรัม ต่อวัน ต่อครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วร่างกายมันทนไม่ไหว คือมันทนไม่ไหวจริงๆนะคะ ใจสั่น คือมันแหงๆแล้วเราคิดว่าเราทนไม่ไหวแน่ๆอันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอนะคะ แล้วคุณหมอก็จะหาทางวิธีปรับ เพราะว่าในการปรับยามันต้องดูว่าตัวนี้มากก็ต้องลดตัวนี้ ตัวนี้มากก็ต้องลดตัวนี้ คือมันต้องอาศัยการปรับค่ะ อย่าไปอ่านเองตามในอินเทอร์เน็ต หรือว่าไปเชื่อใครนะคะ เพราะว่าคนที่รู้ค่าผลแล้วก็รู้เรื่องของเราเนี่ยก็คือคุณหมอนะคะ เพราะตัวนกเองอ่ะใหม่ๆมักจะโดนแซวค่ะว่ารู้มากกว่าหมอ เพราะว่าอ่านข้อมูลมากเกินไป แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอเนี่ยที่เป็นคุณหมอโรคไตที่เป็นโรคไตโดยเฉพาะนะคะ ท่านก็จะมีวิธีการที่จะปรับในเรื่องของยาค่ะ ว่าตัวไหนที่มันเหมาะกับ ร่างกายเรา เพราะเวลาที่ตรวจมาเนี่ยสารแต่ละตัวของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าเรารู้ไว้มันก็ไม่ผิดค่ะ คือรู้ไว้มันก็ดีนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องใช้สติแล้วก็ใช้เหตุผลในการที่จะ รักษาตัวเราเองด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการรักษาด้วยสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรแปลกๆอันนี้นกก็ไม่แนะนำนะคะ ของนกก็จะใช้วิธีการรักษาโดยที่ใช้พืชสมุนไพรในครัวนะคะ ซึ่งเราจะต้องทำอาหารทานกันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าในการที่เรา หยุดยากระทันหันเนี่ยบอกได้เลยว่า มันเป็นไปไม่ได้เลย โดยเฉพาะกับคนที่ ทานยามานานๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเพิ่งเริ่มทานยาแล้วร่างกายคืออาจจะยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรคืออยู่ใน คือชินกับระบบของการใช้สารสเตียรอยด์ในการรักษาตัว ก็ อาจจะไม่ได้รุนแรงนะคะ แต่ว่าอย่างกรณีอย่างของนกเนี่ย3 ปีกว่าค่ะ ก็คือใช้ยาสเตียรอยด์มาตลอดใช่ไหมคะแล้วอยู่ๆไปลดลงด้วยตัวเองเลยเนี่ย ร่างกายมันยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาลดเนี่ยมันจะต้องค่อยๆลดค่ะ อย่างของนกเนี่ยตอนนี้ 5 มิลลิกรัมใช่ไหมคะ ก็จะต้องใช้เวลาอีกประมาณ 9 เดือนถึง 12 เดือนค่ะ ในการที่จะค่อยๆหยุดยานะคะแล้วหลังจากหยุดยาไปแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณ9ถึง 12 เดือนนะคะ ในการที่จะฟื้นฟูต่อมหมวกไตนะคะ ให้ต่อมหมวกไตเนี่ยกลับมาทำงานสร้างสเตียรอยด์โดยธรรมชาติได้เองนะคะ สำหรับเพื่อนๆหรือใครๆเนี่ยที่เคยทานยาลูกกลอนนะคะ หรือว่าคิดว่าตัวเองติดยาสเตียรอยด์เนี่ยยังไงก็ลองไปพบ แพทย์พบคุณหมอดูนะคะ แล้วก็ลองปรึกษาท่านดู ท่านจะได้ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจอะไรอย่างเงี้ยตรวจค่าต่างๆในร่างกายของเรานะคะ ว่าเรามีสารสเตียรอยด์ไหมแล้วก็จะต้องทำการลดยังไง ในกรณีเนี้ยนกเคยเห็นพี่สาวของนกนะคะ พี่สาวของนกเนี่ยเขาเป็นคนที่ผอมแห้งมากๆเลย แล้วก็วันนึงก็ไปเจอยาลูกกลอนค่ะ ของเจ้าดังเลยล่ะ บอกว่ามีสรรพคุณในเรื่องของการทานยาลูกกลอนแล้วจะมีน้ำมีนวลแล้วก็ตัวก็จะอ้วนขึ้น จากน้ำหนักของเขานะคะ 38 กิโลกรัมขึ้นมาเป็น 45 เขาดีใจมาก แล้วจากนั้นก็พุ่งพรวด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 จนต้องบอกว่าจนถึงทุกวันนี้นะคะ น้ำหนักก็ปาเข้าไป เยอะค่ะ คือ ตุ้ยนุ้ยเลยอะค่ะ แล้ว ในการที่เขาจะลดลงมาเนี่ยคือพยายามลดเท่าไหร่มันก็ ลดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีแบบนี้ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์แต่ทีนี้ มันต้องอยู่ที่ตัวเขาเองด้วยนะคะว่าเขาจะไปหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไปเนี่ยโอกาสที่จะทำให้รูปร่างกลับมาเป็นปกติมันก็ยังมีโอกาสมีค่ะแต่สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ รู้สึกว่าติดยาสเตียรอยด์เนี่ยอย่างบางคนรักษาสิว นกได้ข่าวว่าเขาให้ยาสเตียรอยด์มาใช่ไหมคะ นกเคยไปรักษา ไปตรวจผิวหน้าที่หนึ่งค่ะ เป็นคลินิกดังเช่นเดียวกันค่ะ นกไปแล้วเขาให้ยามาเยอะมากจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นแค่ผื่นเพราะตัวนกเองเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะแล้วมันมีผื่นขึ้นแล้วด้วยการที่ว่าในกรุงเทพเนี่ย มันอับแล้วก็อากาศร้อนแล้วก็ฝุ่นแถวนั้นคือมันจะเยอะอะไรแบบนี้ค่ะรวมถึงตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพแล้วก็ทานอาหารไม่ตรงเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีผื่นขึ้นใช่ไหมคะเขาให้ยามาเยอะมากเยอะจนตกใจแล้วถามว่าต้องให้ยาด้วยเหรอถ้าสมมุติว่าเขาทำอะไรเหมือนกับว่าครีมผิวหน้าเราหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็ยังโอเคให้เป็นครีมล้างหน้าอะไรที่เป็นปกติธรรมดามันก็ยังโอเคแต่ให้ยามาเยอะมากแล้วนกก็หยุดค่ะผลสุดท้ายอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมคะขนคิ้วนกค่ะร่วงหมดเลยค่ะ ซึ่งพอมาตอนเนี้ยนกตอนที่ป่วยเป็นโรคไตนกก็เลยรู้ว่าโอ้ตอนที่เราทานยา รักษาโรคไตเนี่ยช่วงที่ผมร่วงหลายๆคนคงเป็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราทานยาสเตียรอยด์แล้วเราก็อาจจะรู้เลยว่ามันจะมีอาการขนร่วงนะคะแล้วบางคนอ่ะพอหยุดยาแล้วเนี่ยบางทีก็ จะมีอาการเอฟเฟกต์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะหยุดยาเนี่ยควรที่จะปรึกษาแพทย์ดีที่สุดนะคะจากประสบการณ์เลยบอกว่าเข็ดเอามากๆแล้วก็จาก แต่ว่าข้อเสีย ของตอนที่นก ไม่ได้ทานนกหยุดยาเองนะคะมันก็ทำให้เกิดข้อดีข้อหนึ่งก็คือทำให้เกิด YouTube อันนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่าตอนที่ทำ YouTube อันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือตอนเปิดครั้งที่3แล้วนะคะตอนนั้นคือสภาพจิตตกมากเพราะว่า ร่างกายเนี่ย มันบวมแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอแล้วก็คุณหมอก็ดีมากก็ไม่ได้ตำหนินกนะคะ เขาก็รู้อยู่ว่านกเป็นคนที่ไม่ชอบทานยาแล้วก็ไม่ได้ตำหนิว่ามันเป็นความผิดของนกที่ว่านกหยุดยาคือคุณหมอจิตวิทยาดีมากแต่ตัวเองนะจิตตกเพราะว่าหนึ่งเกรงใจคุณหมอเนื่องจากว่าเห็นคุณหมอเนี่ยจะต้องไปฟอกไตให้กับผู้ป่วยคนอื่นแล้วเขาจะต้องวิ่งกลับมาดูเรา อะไรแบบนี้ค่ะก็คือเกิดความรู้สึกว่าเราจะต้องไปถึงทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นไหมแล้วก็จะไปถึงจุดที่วันหนึ่งเราจะต้องไปนอน ฟอกไตแบบนั้นไหมถ้าเรายังไม่อยากไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะรักษาตัวเองให้ดีมากกว่านี้รวมถึงคนรอบๆข้างค่ะก็จะต้องคือเขาจะมาแบบวุ่นวายกับเรามากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนที่นกป่วยเนี่ยนกก็เลยเริ่ม เอาจากเคสการป่วยทั้ง3เคสเนี่ยเอามา ผสมผสาน เอามาทำเป็น YouTube ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยที่กำลังมองหาหนทางวิเศษในการรักษาหรือว่าอะไรเนี่ยนกก็ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะคะแต่สำหรับตัวน้องเองจากประสบการณ์เนี่ยคิดว่าการที่เราดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกายแล้วก็ ไม่ทานอาหารรสจัดนะคะอาหารรสจัดนี่ทุกอย่างเลยนะคะควรที่จะงดค่ะถ้าเรางดไม่ได้เราก็สามารถที่จะทานได้ค่ะเราไม่ต้องไปเครียดมากเพราะอย่างบางคนเนี่ย เรียกว่าจะทานอะไรก็คือทำได้แต่ว่าเขาจะเครียดไงคะพอเขาเครียดเนี่ยเขาก็จะกลับไปทานสิ่งนั้นอะเยอะๆมากๆเข้าแล้วมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมาเป็นโรคไตได้ง่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากทานอะไรเนี่ยแล้วเราอยากทานจริงๆอ่ะเราก็ทานพอแก้อยากได้ค่ะแล้วก็มื้อต่อๆไปเนี่ยเราก็แค่งดมันเท่านั้นเองนะคะ อาหารที่ต้องห้ามเลยนะคะก็นอกจากอาหารรสจัดแล้วเนี่ยก็คงจะต้องเป็นอาหารรสเค็มต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกหมูยออยากทานได้ไหมก็พอทานได้นะสำหรับคนที่ไม่ได้ป่วยเป็นขั้นแบบขั้น4ขั้น5นะคะถ้าเป็นขั้น3ต้นๆก็ยังพอทานได้แต่ว่าเอาแค่พอให้หายอยากนะคะแล้วก็เอาแค่พอหายอยากนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะแล้วถ้าเราทานแบบนั้นเนี่ยโอกาสในครั้งหน้าที่เราจะได้กลับมาทานอาหารที่เราชอบเนี่ยคือมันก็จะมีนะคะ ตอนนี้นกเองเนี่ยก็กลับมาทานอาหารได้ตามปกติแล้วนะคะแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่เป็นรสจัดทุกมื้อนะคะก็จะมีรสจัดบ้างแต่ก็จะไม่ค่อยเน้นเค็มสักเท่าไหร่ค่ะ ปรุงเค็มได้อยู่แต่ว่าจะไม่ค่อยเน้นเค็มนะคะเนื่องจากว่าโภชนาการที่นี่แล้วก็ คุณหมอนะคะเขาก็จะ ใช้วิธี mix and match ให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของเรานะคะไม่ได้ถึงขนาดว่าห้ามกินเค็มห้ามแตะเค็มเนี่ยเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วมันค่อนข้างยากนิดหนึ่งกับการใช้ชีวิต อยู่ ในการทำงานหรือว่าในสังคมนะคะเพราะบางทีเราก็ต้องไปทานข้าวที่อื่นหรือว่าซื้อขนมปัง เวลาที่เราออกไปข้างนอกบ้านนะคะมาทาน อันนี้เนาะก็คืออยาก ฝากไว้กับเพื่อนๆนะคะว่าถ้าหากว่าอยากจะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็หายจากโรคไตไวๆเนี่ยก็ควรที่จะเชื่อฟังคุณหมอนะคะแต่ว่าอะไรที่มันไม่ไหวมันไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปคุยกับคุณหมอนะคะหรือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราคิดว่าคุณหมอคนนี้ไม่ไหว เขาคงจะไม่เข้าใจเราหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็คือเขาก็มีแนวทางของเขาแต่ว่าเราเองไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำการเปลี่ยนคุณหมอไปเลยก็ได้นะคะเพื่อที่อาจจะได้เจอคุณหมอที่เขามีหนทางหรือวิธีทางที่ mix and match กับ อาการเจ็บป่วยของเราค่ะ ทีนี้ อีกอันนึงนะคะที่นกอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าในเรื่องของสภาพของจิตใจน่ะคือจะค่อนข้างสำคัญมากเพราะคนที่เป็นโรคไตในช่วงของก่อนเป็นก็จะมีอาการแล้วนะคะระหว่างเป็นก็มีค่ะหลังเป็นคือหลังจากที่หายไปแล้วก็จะมีอาการที่มันจะต้องกลับมาวนเวียนอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะก็คืออาการซึมเศร้าอาการ น้อยอกน้อยใจไม่มีเหตุผลร้องไห้ไม่มีเหตุผลในบางวันนะคะอาจจะไม่ได้ทุกวันแล้วก็บางทีก็อาจจะมีอาการโกรธ โกรธง่าย แต่อาการที่จะเป็นมากที่สุดก็คืออาการเศร้าค่ะ อาการดราม่าต่างๆเนี่ยคือมันจะเกิดขึ้นโดยที่เราเองเราก็ไม่ได้อยากให้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งบอกไว้เลยว่างดอ่านข่าว งดดูข่าวค่ะ ถ้าอะไรเป็นข่าวสำคัญเนี่ยยังไงยังไงเราก็ต้องรู้จักคนใกล้ตัวเราค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะ เพลงเศร้าอกหักรักคุดอะไรแบบนี้ค่ะ ก็งดไปก่อนนะคะ ไปหาเพลงที่มันร่าเริงฟัง หรือว่าเพลงที่เป็นเพลงพวกผ่อนคลายบรรยากาศหรือว่ารีแลกซ์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ฟังเพลงประเภทพวกนี้ดีกว่า นั่งสมาธิค่ะ ดีเอามากๆนะคะ ใหม่ๆหลายๆคนอาจจะยังนั่งไม่ได้ แต่ว่าถ้าคุณนั่งได้แล้วเนี่ย มันใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็คือแค่ ช่วงระยะเวลาประมาณสักเดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงเร็วมากขึ้น รวมถึงผิวหน้าของคุณสุขภาพของคุณเนี่ยมันดีมากขึ้น ถ้าคุณเคยดูจากคลิปเก่าๆของนกจะเห็นว่านกเนี่ยจะมีบางคลิปที่นกหน้าบวมใช่ไหมคะ หน้าบวมบวมบวมแบบเห็นได้ชัดเลยอะค่ะ อันนั้นก็คือในช่วงของตอนที่นกก็ยังรักษาอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะก็คือวันปัจจุบันนะคะที่ทำการรักษานะคะ ก็จะเห็นว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามว่าเราจะ หน้าบวมอย่างนั้นตลอดไปไหมเสียบุคลิกไหมยังไม่ต้องกลัวค่ะ คือรักษาไปเรื่อยๆก่อนนะคะจนกระทั่งโดสยาลดลง แล้วก็หน้าก็จะเริ่มกลับมาเป็นปกติค่ะ วันนี้นกก็ขอลาไปก่อนนะคะนกขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังป่วยอยู่ แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมีกำลังใจต่อสู้กับชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ไม่ว่าคุณกำลัง มีความทุกข์เรื่องอะไรอยู่ ในบางครั้งก็ต้องทำการปล่อยวางค่ะ แล้วก็นึกถึงว่าเดี๋ยวเหอะเรารักษาหายแล้วเนี่ยเราก็จะกลับไปสร้างอนาคตสร้างชีวิตของเราให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าทุกๆคนทำได้แน่นอนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ